สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อ่ะนะครับเนาะสวัสดีแม่แม่ทุกคนด้วยนะครับเนาะสวัสดีสองร้อยท่านด้วย นะครับเนาะสวัสดีทุกคนเด้อนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะใครรอตามในส่วนของลาวพัฒนาในช่วงของงบน้อยในช่วงของสุดงบหน่อยครับพี่น้องนะครับใครรอลาวพัฒนาวันนี้ฟันเม็ดเดียวเน้นๆเหมือนเดิมแม่นับวันจันทร์กะเข่าสี่ศูนย์เม็ดเดียวนับฟันสี่ให้เข้าสี่ศูนย์ลาวพัฒนานับสำหรับวันนี้แม่จ๋าใครที่รอในส่วนของลาวพัฒนารอบเย็นของสองทุ่มครึ่งนับหางเดียวและเม็ดเดียววันนี้นับมาเจอกันอยู่หนาเลยสวัสดีนะครับพี่น้อง นับมาพอกันอยู่หนาเลยสวัสดีเลยนะสวัสดีค่ะอาจารย์อยากจะมีโชคด้วยต้องทำยังไงคะรอตามค่ะแม่นับรอตามเท่านั้น นับรอตามแนวทางได้เลยนับใครที่ว่าอยากได้แนวทางวันนี้สำหรับชุดวงในในส่วนของใบฟ้าเจาะแตกเม็ดเดียวแล้วแม่นับเจาะเข่าเม็ดเดียวอ่ะเข่าเม็ดเดียวเน้นเม็ดเดียวเข่าเม็ดเดียวนะเพราะฉะนั้นแม่จ๋าวันนี้ใครที่รอนับขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กันได้ไหมนับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับพี่น้องใครรอลาววันนี้แม่จ๋ากดแชร์แล้วกดหัวใจรอได้เลยนับเดี๋ยววันนี้จะฟันอ่ะเดี๋ยววันนี้สิฟันในเม็ดเดียวเก่าครับเดี๋ยวมื้อนี้จะฟันในเม็ดเดียวคือเก่านะสำหรับใครที่ว่ารออยากตามกันซ้อมเครื่องเนี่ยนับเห็นขาอาจารย์วันจันทร์ไม่ได้ตามเสียดายสี่ศูนย์เม็ดเดียวแมนครับแม่เสียดายสี่ศูนย์สำหรับเม็ดเดียวใครที่ว่าตามกันเนาะแม่นับใครที่ว่าตามกันในช่วงของลาวพัฒนาวันจันทร์นะเปิดมาเมื่อแรกกับเขาเลย นะเปิดมาเมื่อแรกกับเขาเลยนับเอาใจให้เม็ดเดียวน่ะสี่เก้าศูนย์นับใครที่ว่าตัดเล่นกะได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่หรือว่าเจาะให้นับในหลักสี่ก็เข้าสี่ศูนย์นะแม่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากตามกันต่อแม่จ๋าวันนี้แม่กดแชร์ได้เลยนับทุกคนกดแชร์รอลาวพัฒนานะครับหนึ่งแชร์หนึ่งหัวใจกันนะครับพี่น้อง อ่าไหนใครรอดันเลขเก้าให้ชื่นใจหน่อยแม่ไหนใครเป็นสายคอหวยลาววันนี้ ขอหนึ่งแชร์หนึ่งหัวใจ แล้วดันเลขเก้าขึ้นมาได้เลย นับขอเสียงคนถาลาวพัฒนานะครับพี่น้องนะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีสามร้อยท่านด้วยเด้อนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์วันจันทร์ไม่ได้ตามเสียดายมากมันเข้าเม็ดเดียวเลยศูนย์สี่แมนครับแม่นับเข้าเม็ดเดียวเข้าเน้นเดียว นับเข้าเม็ดเดียวเน้นเม็ดเดียวเข้าเม็ดเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะตามต่อ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ แล้วทุกคนพิมพ์เลขเก้าขึ้นมา ขอเสียงคนคอหวยลาวหน่อยวันนี้ แล้วอยากตามกัน อยากถึงเลขลาวพัฒนากัน วันนี้ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเดี๋ยวจะให้หางเดียวเข้าเหมือนเดิม นับวันจันทร์บอกแม่จ๋ากระซิบบอกว่าอย่าลืมตามหางเดียวนะวันนี้อย่าลืมตามเม็ดเดียวเด้อมันก็เข้าจริงๆแม่นะตอนถึงบอกว่าในอ่าอ่าในช่องอ่ะที่ของไทยบอกว่าวันนี้ทุกคนอย่าลืมตามเม็ดเดียวเพราะว่าเม็ดเดียวเข้าบ่อยมาก ใครที่ตามในช่วงของวันจันทร์นับสี่ศูนย์ครับแม่ นับสี่ศูนย์หวยออกศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ว่าเป็นปะวะถ้าใจผิด มันไม่ได้แต่ศูนย์ศูนย์เหรอแม่นับแต่ก็ยังเข่าอยู่ครับแม่ เม็ดเดียวออกใช้ให้อะไร เม็ดเดียวงวดที่แล้วก็ให้สี่เก้าศูนย์ เจาะให้สี่เก้าศูนย์นะเม็ดเดียว นับเม็ดเดียวให้สี่เก้าศูนย์ครับแม่ เม็ดเดียวเจาะให้สี่เก้าศูนย์ใครตัดเล่น สี่ศูนย์กะได้นะครับกะได้แม่นะครับใครตัดเล่นก็ได้นะครับเนาะแค่นั้นเองนะครับส่วนใครที่ตามกันในช่วงของสองตัว นะฟันให้สี่ศูนย์ครับแม่ ฟันให้สี่ศูนย์ สี่ห้า หลักสี่นะเพราะฟันแค่รูดวิ่งตัวเดียวรูดวิ่งแค่สี่ตัวเดียวแล้วมั่นใจตัวเดียวพาเล่นตัวเดียวเลยแล้วมั่นใจตัวเดียวพาเล่นตัวเดียวเลยแม่ฟันสี่รูดสี่อัดที่สี่ศูนย์ นะส่วนเม็ดเดียวครับ ส่วนเม็ดเดียวให้สี่เก้าศูนย์ใครที่บอกว่าอยากได้เม็ดเดียวค่ะอาจารย์ก็เข้าจริง นะสี่เก้าศูนย์เข้าอ่าสี่ศูนย์แม่นะใครที่ติดตามแล้วแม่จ๋าติดตามมาได้เลยนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยอ่ะนับในส่วนของลาวพัฒนาวันนี้ขอเสียงคนคอหวยลาวหน่อยไหนใครรอพิมพ์คอมเมนต์คำว่ารอให้กันได้ไหมวันนี้ ขอเสียงคนรอลาวเนี่ย ใครรอแม่จ๋าวันนี้ดันคอมเมนต์คำว่ารอได้เลยนะครับเนาะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กติกาเดิมวันนี้ใครกดแชร์ขอให้ถูกหวยสามตัวเด้อกับลาวพัฒนาใบฟ้าที่กำลังเสียหาย นับใครรอวันนี้แม่จ๋าพิมพ์รอได้เลยขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กติกาเดิมเลยแม่วันนี้ใครอยากถูกหวยแม่จ๋าแม่กดแชร์ได้เลยครับใครอยากถูกหวยลาววันนี้แม่จ๋ากดแชร์ได้เลยนะผู้ใดกดแชร์ควายรวยครับขอให้รวยสามประตูนับแม่จ๋าอ่าแม่ครับงวดที่แล้วอาจารย์เข้าจริงเข้าเม็ดเดียวยังได้ซื้อกับอาจารย์ได้สามบาทค่ะมาดูอาจารย์วันแรกก็ได้เลยอาจารย์ลงให้ก่อนออกทุกคนแมนครับแม่ออกชัยเป็นคนที่บอกว่าถ้าให้ก่อนออกคือออกก่อนออกเลย นับให้ก่อนออกเสมอครับแม่ นับเป็นคนที่แบ่งปันแนวทางฟรีแล้วก็ให้ก่อนออกเสมอใครที่ว่าติดตามหัวหลานอีน่ะจะหู้ว่าผมน่ะแบ่งปันก่อนออกแล้วให้ก่อนออกด้วยสาธุเฮงๆมาปังกาอาจารย์ขอบคุณมากๆเด้อนับใครกดแชร์วันนี้ขอให้ถูกหวยแล้วแม่เด้อใครกดแชร์วันนี้ขอให้ถูกหวยครับ ขอให้รวยด้วยกันวันนี้ กับหวยลาวพัฒนา กับสูตรลาวพัฒนาแม่แชร์แล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณมากครับ ขอบคุณแม่เฉลียวมากๆเด้อขอบคุณทุกคนที่แชร์ให้กัน ขอบคุณทุกคนที่กดหัวใจให้กัน วันนี้รอตามลาวกันได้เลยแม่ดับมือนี้รอตามลาวกันได้เลย หวยลาวบ้านนี้เขาไม่ผิดหวังอาจารย์ให้แม่จริงขอบคุณมากครับนับเข้ามาดูครั้งแรกค่ะอาจารย์อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าแม่ใครมาดูครั้งแรกวันนี้อองชัยขอคนละไลค์ได้ไหม แล้วพิมพ์ครั้งแรกขึ้นมา ไหนใครมาครั้งแรกแม่ ใครมาครั้งแรกพิมพ์ครั้งแรกขึ้นมา จะได้รู้จักกัน ใครมาครั้งแรกแล้วพิมพ์ครั้งแรกมาแม่ส่วนใครที่เห็นงวดก่อน ว่าได้จริงน่ะทุกคนการันตีให้กันได้เลยแม่ว่างวดก่อนได้เข้าจริงไหม สี่ศูนย์น่ะไปตามกันกระถึงหวยแล้วเข้าเม็ดเดียวด้วย แล้วเข้าเม็ดเดียวด้วยแม่แชร์ให้แล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนเลยแม่ที่กดแชร์ให้กันนะฮะเราขอบคุณทุกคนเด้อที่ว่ากดแชร์กันแม่นับติดตามอาจารย์มาแล้วค่ะอาจารย์เข้าจริงขอบคุณนะคะงวดก่อนเข้าเม็ดเดียวสี่ศูนย์จริงค่ะขอบคุณมากค่ะแม่นับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการันตีขอบคุณทุกคนที่วันนี้มารอตามแนวทางกันนับเห็นทุกคนแบบไม่ยิ้มน้ำกันแม่ออกแค่ก็ดีใจร้ายมื่อนี่นะเพราะฉะนั้นวันนี้รอตามไม่เลยแม่เพราะฉะนั้นวันนี้แม่จ๋ารอตามไม่เลยกับสูตรหวยลาวพัฒนาเนี่ยนับไม่ผิดหวังจริงค่ะอาจารย์อาจารย์เข้าตลอดอุ้ยแม่ ว่าแต่นายเนี่ยว่าแต่หักแต่น้อวันนี้เนาะนะติดตามมานานแล้วค่ะอาจารย์เข้าจริงขอบคุณมากค่ะแม่อ่ะนะใครที่เห็นว่าใจให้เข้าจริง วันนี้ขอการันตีที่คำว่าจริงให้ได้ไหม ให้พี่พี่สามสิบเจ็ดสิบแล้วก็สองร้อยสามร้อยคนเนี่ย เห็นกันว่า เราเข้าจริง ใครเห็นว่าอองชัยแบ่งปันแนวทางฟรีจริง ทุกคนดันคอมเมนต์คำว่าจริงขึ้นมา ก่อนรับแนวทางใบฟ้าวันนี้ ก่อนรับแนวทาง ลาวเม็ดเดียวอีกไหมวันนี้นับเข้าจริงตลอดขอบคุณแม่เด้อขอบคุณแม่ฟ้าหยกด้วยเด้อ นะขอบคุณทุกคนเลยแม่จ๋าเข้าจริงค่ะแม่แม่ยังเนี่ย แม่แม่แม่พรดานะครับเนาะขอบคุณทุกคนเลยแม่ที่จ๋าที่การันตีกันครั้งแรกค่ะอาจารย์ใครมาครั้งแรกใครพิมพ์ครั้งแรกจะได้หู้จักกันแม่ นะครับเนาะพิมพ์ได้เลยครั้งแรกค่ะอาจารย์เข้าจริงนะใครว่าเข้าจริงวันนี้การันตีที่คำว่าจริงให้อองใช้ได้ไหม จะได้แบ่งปันลาวต่อผู้ใดบอกคอมเมนต์บุหนีบ่ให้เด้อนะครับผู้ใดบอกคอมเมนต์บุหนีบ่ถึงเลขเด้อพี่น้องเด้อนะใครที่เห็นน้องใช้ให้จริงไม่ว่าจะหน้าเพจหน้าไลฟ์สดหรือว่าในกลุ่มตรงไหนแม่คอมเมนต์ได้เลยครับว่าหวยเราเนี่ยเข้าจริงหรือเปล่าแล้วเข้าเม็ดเดียวจริงไหมนะครับเราถึงบอกว่าแม่จ๋าตามไปเถอะแนวทางที่เราใช้วางให้น่ะส่วนมากไม่เข้าเม็ดเดียวก็เข้างบน้อย แล้วมันก็เป็นแบบนี้ตลอดแม่นะวันนี้ฟันอะไรคะแม่นมากค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนเลยเดี๋ยวจะฟันให้วันนี้นะเข้าจริงค่ะอาจารย์ใครเข้าจริงวันนี้ทุกคนการันตีที่คำว่าเข้าจริงขึ้นมานะขอสามตัวตรงที่จ้าแม่นะครับเนาะสามตัวก็พอนะไม่ต้องตรงหรอก นะสามตัวก็ให้มันถือเถาะพี่น้องสามตัวก็ให้มันถือเถาะไม่ต้องตรงดอก ถ้าตรงต้องไม่กลับกันต้องไม่กลับเอาหกประตูแม่ นะหกประตู แต่ได้แจกใหญ่ข่าวสามตัวตรงไปแล้วพี่น้องอ่ะนะครับจริงค่ะอาจารย์ใครว่าจริงวันนี้แม่จ๋าการันตีเขาจริงได้เลยใครเห็นว่าผมนะให้จริงและแม่นจริงแนวทางนะให้กดออก ตลอด เข้าแบบเน้นๆ เข้าแบบเจาะๆให้เลย ถ้าใครที่ติดตามกันจริงจะรู้ว่าอองชัยเนี่ย แบ่งปันก่อนออกครับ ติดตามอาจารย์มานานแล้วอาจารย์เข้าจริงค่ะติดตามอาจารย์ได้มาหลายงวดแล้วอาจารย์เขาแม่นลาวขอบคุณมากครับแม่เนี่ยเห็นปะถ้าไม่แม่นจริงไม่มีคนการันตีนะเชื่อไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะตามต่อนะเพราะฉะนั้นแม่จ๋าวันนี้ใครจะตามต่อ ใครจะตามต่อจริงค่ะขอบคุณมากครับแม่ ใครจะตามลาวพัฒนาต่อฟังดีๆนะ ฟังชัดๆวันนี้ไม่ขออะไรเยอะครับ หนึ่งการแชร์หนึ่งหัวใจ แล้วทุกคนพิมพ์ขึ้นมาแม่ใครอยากได้ วันนี้เม็ดเดียว สำหรับใบฟ้าครับ สำหรับใบฟ้าใบแบบนี้วงให้แบบนี้เจาะให้แบบนี้ ใครอยากได้พิมพ์อยากได้ขึ้นมาแม่ หนึ่งแชร์หนึ่งหัวใจเดี๋ยวจะแคปไว้ว่าใครที่แชร์บ้าง ใครที่กดหัวใจบ้างขอสองอย่างหน้าเพจวันนี้ไม่ขออะไรมาก ขอสองอย่างวันนี้แม่จ๋าหน้าไลฟ์สด ไม่ขออะไรมากหนึ่งการแชร์หนึ่งหัวใจ นับแล้วทุกคนเสร็จแล้วให้พิมพ์ขึ้นมาคำว่าอยากได้ขึ้นมาครับ ใครอยากได้แม่จ๋าพิมพ์อยากได้ขึ้นมาอยากให้อองชัยเจาะให้แบบนี้ค่ะอยากให้อองชัยเนี่ยหัวล้านเนี่ยเน้นให้แบบนี้ทุกคนดันคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยหนึ่งการแชร์หนึ่งหัวใจขึ้นมาแม่ หนึ่งการแชร์หนึ่งหัวใจขึ้นมาได้เลยนับอาจารย์เขาฟันแม่นมากไม่เข้าเป็นเดียวก็เข้างบน้อยจริงๆค่ะตั้งแต่ติดตามมาคนนี้ไม่เคยผิดหวังเลยขอบคุณมากครับแม่นับอาจารย์เขาแบ่งปันแนวทางก่อนออกทุกคนเชื่อได้เลยคนนี้เขาแม่นจริงขอบคุณมากครับแม่เห็นบอกถ้าไม่แม่นจริงไม่มีคนการันตีหัวล้านแท้แม่นะเพราะอะไรแม่จ๋าวันนี้บ่ายสองโมงนะบ่ายสองโมงครึ่งจะให้ไปรอบแรกสำหรับใบฟ้าขอไม่เยอะเลยขอสองอย่าง หนึ่งการแชร์หนึ่งหัวใจใครครบแล้วพิมพ์คอมเมนต์คำว่าอยากได้ขึ้นมา ใครอยากได้ใบฟ้าเม็ดเดียวแม่จ๋าปังจริงค่ะเขาให้แนวทางปังมากจากนี้ นะชื่นใจแม่เห็นทุกคนได้เห็นทุกคนแบบเนี้ยออกใช้ก็ดีใจ นะเอาจริงๆจริงๆแม่นะครับเราอยากได้ค่ะอาจารย์ก่อนเลยนะคะอาจารย์ได้เลยไหมอ่ะใครอยากได้ใบฟ้าแม่จ๋าพิมพ์ใบฟ้าขึ้นมานะพิมพ์คอมเมนต์คำว่าใบฟ้าขึ้นมานะแม่กติกาสองอย่างหนึ่งการแชร์หนึ่งหัวใจที่หน้า เฟซบุ๊ก ทุกคนเดี๋ยวจะไล่เช็คดูว่าใครให้บ้าง พร้อมแบ่งปันแนวทางสูตรที่ว่าเจาะให้เม็ดเดียวสูตรเดือนดีใบฟ้างวดนี้ ใครที่ว่าอยากถูกหวยลาวทุกคนลองตามดูลองเปิดใจที่จะตามดูว่าแนวทางที่เราใช้ให้น่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า มันเข้าจริงไหม เดี๋ยวรอตามไปเลยวันนี้ นะครับลองเปิดใจให้กันสักสามงวดดูไม่ขอเยอะขอสามงวดลองตามมาดูแล้วทุกคนจะบอกว่าโอ๊ยอาจารย์ถ้ารู้งี้ตามอาจารย์ไปนานแล้ว นะครับหลายๆคนมาทางอ่ามาขอบคุณผมโหสีตามไปตลอดแล้วพี่น้องนะเพิ่นเพิ่นก็ว่ารู้อย่างงี้ตามอาจารย์ไปนานแล้วอาจารย์ครับกดแชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากครับแม่อดูเลยใครอยากได้ใบฟ้ามื้อนี้ นะฟังดีๆแล้วฟังให้ชัดจะให้แค่ครั้งเดียวนะเฉพาะหน้าไลฟ์สดทุกคนเฉพาะหน้าไลฟ์สดนะแม่นะครับขอด้วยคนนะคะอาจารย์หวยฮานอยบ้านนี้ก็แม่นมุ้ยแม่นมาเนี่ยไม่ใช่แม่นแค่หวยลาวไม่ใช่แม่นแค่หวยไทยหวยไทยก็เข้าเน้นล่างมาล่างเก้าห้าใครที่ติดตามกันนะเน้นล่างมาล่างเนี่ยเก้าห้ารัฐบาลไทยก็แม่นเหมือนกันวันล่าสุดนะครับฟันล่างให้เก้าแล้วเจาะให้แค่สามหางแม่นะครับเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเข้าเก้าห้า ถ้าทุกคนติดตามมองชัยอยู่จะรู้ว่าชัยให้หวยเข้า ทั้งไทยทั้งลาวแล้วก็ฮานอยเข้าทุกวันเป็นอย่างต่ำสองฮานอยแม่ไม่เชื่อเปิดใจลองตามดูได้เลยไม่เสียหาย นับเสียแต่เงินสื่อกับพ่อแค่นั้นเอง นับแค่นั้นเองนะพ่อแม่จ๋าเพราะฉะนั้นแม่จ๋าใครจะตามใบฟ้าใครอยากได้ทุกคนดันคอมเมนต์คำว่าอยากได้ขึ้นมาครับ อยากได้กันนะอ่ะใครอยากได้พิมพ์อยากได้ได้เลยนะครับมาแม่จ๋าใครอยากได้แม่จ๋าพิมพ์คอมเมนต์คำว่าอยากได้เลย ใครที่ยังไม่เห็นใครที่ยังไม่ได้วันนี้งบน้อยเจาะให้เม็ดเดียวเหมือนเดิมลาวพัฒนาถ้าใครเชื่อใจและอยากเปิดใจลองตามดูทุกคนกดดูได้